สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดรถกันอีกแล้วนะครับ Lamborghini วันนี้เรามาเปิดในตัวของผมเองนะครับ จะเอาอูรุสสีเหลืองนะครับผม ข้ามเลย จัดเลย ทีแรก บวกหนึ่ง รัวๆเหลวรัวๆ เฮ้ยแววจริงมาเนี่ย มาบวกสองครับ ไปค่อยๆ ล้มเหลวแล้ว การันตีทุกดอกเลยวันนี้ อุ้ย โอ้ย ไป บวกสอง นะหนึ่งมาสามสามมาห้าห้าแล้วไปเจ็ดหรือเปล่านะ ไป โอ้การันตีอีกแล้ววะ ไป โอ้ เหี้ยแล้ว ดูซีจะพอไหมเนี่ย <coughs> โอ้โห ยูซีไม่พออ่ะเดี๋ยวไปเติมก่อนครับแป๊บนึงนะทุกคน มาผมเติมยูซีมาแล้ว ตื่นเต้นว่ะทำไมมันตื่นเต้นแบบนี้วะเนี่ย ได้อีกทีเดียวอ่ะอีกทีเดียวต้องติดเลยอ่ะขอทีเดียวติดเลยไปทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ทีเดียวโอ้โห ไม่ติดโอ้ย ต้องไปเติมอีกแล้ววันนี้โอ้ย มาครับทุกคนต่อเติมยูซีมาละหัวร้อนมากๆเลย ต้อง8นะต้องโดดไป8แล้วรถ2คัน มาไปเลย หัวร้อนจัดๆไป2เอ้ยวู้2เว้ยต้องงี้ดิ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอ้ จะร้องว่ะทุกคน รับเลยเวรกรรม เฮ้ย แลกเลยแลกเลย โอ้ย คันนี้ก่อนเลยครับผมอยากได้คันนี้ น้ำตาจะไหล นี่ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเกลือแล้วนะทุกคนแม่ง แบบสุดทุกเกียร์เลยอ่ะดีแม่งมา8สุดทุกเกียร์ว้า อีกคันเงาไงดีนะหรือจะขายดีวะ ผมมีโคเนเซกรถนี้นะดิ รถนี้หัวแคนมีแล้วด้วย ดาเซียละกันทุกคน หรือจะขายดีวะ เอาไหมวะ ไปให้สุดไปที่คำว่ามาม่าครับทุกคน มาม่าต้องเข้าแล้วเดือนนี้ โอ้ย สุดว่ะเวลีกูดจริงๆเลย คันนี้อยากได้เหมือนกันนะแต่โอ้ไม่เอาอะ บ่มีกระปังเลยนี้ ไปครับปลดเลยทุกคน อุ้ย เงี้ยว อันนี้ลง เงี้ยวอันนี้ลง นี่โคเนเซ โอเค แจ่มป้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์หรืออยาก support ช่องทาง Facebook ของผมได้เลยนะครับทักมาได้เลยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by Admin Xforce นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม